สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิว พระของหลวงตาคงวัดกลางบางแก้วนะครับผม วันนี้มากับพระเจ้าสัวนะครับ เนื้อนวโลหะนะครับผม เป็นเหรียญหล่อนะครับรุ่นนี้ เป็นชุดกรรมการนะครับ เป็นชุดกรรมการมีจานด้านหลังนะครับผม ไม่ต้องอะไรมากมายครับพี่ เข้ามาดูกันก่อนเลยดีกว่า ความสวยงามของพระ นี่ เนื้อผิวจะประมาณนี้เลยนะครับผม เป็นเหรียญหล่อนะครับ เนื้อผิวจะประมาณนี้เป็นเหรียญหล่อแล้วยังมีคราบ ปูนคราบอะไรเงี้ย มีคราบปูนคราบ เบ้าหล่อครับ เนื้อผิวจะออก ทองๆหน่อยๆนะครับ ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้เห็นรอยจานไหมครับเขาจะมี รันเลขรันโค้ดไว้ครับ อันนี้เป็นกรรมการนะครับเนี่ย ชุดกรรมการ มีคงมี เลขรันเลขนะครับมีจานตรงนี้ครับเนี่ย มีจาน2ตัวนะครับเห็นไหมครับ เรื่องพุทธคุณของเจ้าสัวนี้น่าจะหนักไปทางพวกโภคทรัพย์เงินทองนะครับ แคล้วคลาดอะไรประมาณนี้ครับ ของหลวงตาคงวัดกลางบางแก้วนะครับผม วันนี้มารีวิวให้ดูก็จะมีประมาณนี้นะครับว่า องค์พระจริงเป็นประมาณไหน ห้อยคอกำลังดีครับผม โอเคนะครับ ส่วนวันนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามและรับชมด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ EP หน้าขอบคุณมากนะครับผม